พระเกจิอาจารย์ที่คร่ำเคร่งศึกษาวิชาและธรรมะจากพระเกจิอาจารย์รุ่นก่อนๆนี้ มักจะยังคงมีความเคร่งครัดมาตลอดแม้กระทั่งปัจจุบัน หากท่านมีโอกาสเดินทางไปนมัสการพระเกจิอาจารย์ซึ่งอยู่ในชนบทแม้ไม่ห่างจากกรุงเทพมากนัก ก็ยังสามารถที่จะเห็นกิจวัตรปฏิบัติของแต่ละรูปแต่ละท่านได้ว่า แม้ท่านจะมีอายุมากแล้วก็ตาม แต่ว่าท่านยังคงยึดมั่นในคำสอนจากพระอาจารย์ของแต่ละท่านอย่างไม่เลิกรา ด้วยวิชาความรู้ที่ท่านได้มานั้น มันไม่ง่ายเหมือนเช่นปัจจุบัน ไม่มีตำรา ไม่มีโรงเรียนสอน ไม่มีการว่าจ้าง แต่จะสอนเมื่อศิษย์มีความตั้งใจจริง และอาจารย์เห็นว่าสมควรสอนให้เท่านั้น จังหวัดสมุทรสงคราม ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งซึ่งในอดีตนั้น มีพระเกจิอาจารย์หลายรูปด้วยกันที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดีในปัจจุบัน แต่ละรูปนั้นก็เคยเป็นพระอาจารย์ให้แก่ศิษย์ด้วยกันทั้งนั้น และเมื่อวันเวลาผ่านไป ศิษย์ที่ยังคงบำเพ็ญปฏิบัติตามคำอาจารย์อยู่ในคำสอนของอาจารย์ ก็ดำเนินรอยตามท่านอาจารย์คอยช่วยเหลือผู้ทุกข์ยาก จนมาเป็นพระเกจิอาจารย์รุ่นต่อมา เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของพระเกจิอาจารย์ในยุคก่อน หนึ่งในบรรดาพระเกจิอาจารย์ที่กล่าวถึงนี้ก็คือ หลวงพ่อเก๋แห่งวัดแม่น้ำจังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อเก๋ท่านขึ้นชื่อว่าเป็นพระคณาจารย์ที่มีอายุมากอีกท่านหนึ่งที่ยังคงมีสุขภาพแข็งแรง ยังคงมีความเคร่งครัดในวัตรปฏิบัติเชกเช่นที่ท่านเคยมีมาในสมัยก่อน ท่านเป็นพระสายเมตตา มีบารมีธรรมสูง ไม่ยึดติดในลาภยศสรรเสริญ ต้องการเพียงความสงบและชีวิตที่สมถะ ชาติภูมิแต่เดิมของท่านนั้น ท่านเล่าให้ฟังว่า ท่านเป็นคนจังหวัดสมุทรสงครามโดยกำเนิด โยมบิดาของท่านชื่อฉลู โยมมารดาของท่านชื่อแป้น ชีวิตในวัยเด็กก็เหมือนกับเด็กคนอื่นๆในแถบนี้ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ไม่มีอะไรบ่งบอกว่าท่านจะกลายมาเป็นพระเกจิอาจารย์ เมื่อถึงวัยที่จะบวช ท่านก็ได้อุปสมบทตามเกณฑ์ เช่นเดียวกับชายไทยในสมัยนั้น ท่านอุปสมบทที่พัทจังหวัดสมุทรสงคราม และก็ไม่เคยย้ายวัดไปไหนทั้งสิ้น ชีวิตของท่านดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่เมื่อท่านได้บวชแล้ว ท่านก็ได้มาเจอกับพระอาจารย์องค์แรกของท่าน ก็คือหลวงพ่ออยู่แห่งวัดแม่น้ำนี้เอง หลวงพ่ออยู่ในสมัยนั้น ท่านมีชื่อในเรื่องวิชาต่างๆ ที่เป็นวิชาโบราณ ว่ากันว่าในสมัยก่อนนั้นชายไทยนิยมฆ่าตะกรุดซึ่งมีความเชื่อกันไปต่างๆนานา หลวงพ่ออยู่ในสมัยนั้นท่านก็เป็นหนึ่งในเรื่องการสร้างตะกรุดใต้น้ำ แต่ท่านได้ถ่ายทอดธรรมะและบทสวดต่างๆให้แก่หลวงพ่อเก๋หลวงพ่อเก๋ท่านก็ตั้งใจศึกษาอย่างจริงจังศึกษาวิชาต่างๆจนถึงพรรษาที่หกของท่านท่านก็ได้ออกธุดงค์กับพระอีกสองรูปการธุดงค์ครั้งนี้เป็นการธุดงค์ครั้งแรกของท่านโดยที่ท่านได้เดินทางออกไปทางจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกและขึ้นเหนือไป การเดินทางครั้งนี้ท่านได้พบสัตว์ป่าต่างๆมากมายแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะเป็นการแยกกันอยู่คือต่างคนต่างอยู่สัตว์ก็กลัวเราเราก็กลัวสัตว์ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน มีแต่เพียงสถานที่สงบในป่าซึ่งเป็นที่บำเพ็ญภาวนาพิจารณาธรรม หลายเดือนผ่านไปท่านก็ต้องรีบกลับวัดเพื่อให้ทันเข้าพรรษาเพราะเดี๋ยวจะไม่ทันสวดปาติโมกข์เนื่องจากท่านเป็นพระสวดปาติโมกข์ในสมัยนั้น
ครับผมขออาราธนาระหว่างที่หลวงปู่ไปพบกับหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะครับ หลวงปู่ได้ไปศึกษาอะไรบ้างครับจากท่าน
อ๋อ พ่อของพ้องก็ ไป ศึกษาเรื่องกรรมฐาน
ครับ
กรรมฐานแล้วก็อะไรต่ออะไรเป็นตะเล็ดเยอะๆกรรมฐานสำคัญ
ครับ
ครับ
ศึกษากับหลวง
ต้องไปต้องไปฝึกฝนมาก
ครับ
หลายปี
กับหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนี่นานไหมครับ
นานสิ
หลายปีเลยนะครับ
หลายปี
หลวงปู่พอจะเล่าถึงปฏิปทาของหลวงพ่อคงให้พวกท่านผู้ชมฟังได้ไหมครับ
โอ้ จำมาดูจำยังไงหลวงพ่อคง เราทำแต่ของอะไรต่ออะไรทำทุกอย่าง
ครับ
ปั้นอะไรก็เอาไม่แก่เป็นทางนั้น
ครับ ครับ
เป็นทางนั้น จะปั้นรูปปั้นอะไรต่ออะไร ปั้นรูปพระ ทำอะไรก็เป็นทางนั้นอ่ะไม่รู้ว่าจะหลายวิชาแก ไม่เหมือนกันนะ แกทำไป คิดดูสิวันหนึ่งวันหนึ่งนี่ถ้าแกไม่ได้คุยกับแขกนะ
ครับ
แกก็ต้องนั่ง
ครับ
ปั้น
ครับ
ไม่ปั้นก็ระบายสี
ครับ
ไอ้ที่แกวาดขนตายอ่ะ
ครับ
แล้วก็มาวาดแล้วก็ระบายสีให้ดู
ครับ
แต่โอ้
ครับ
นอกจากหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมแล้วยังมีคณาจารย์องค์อื่นไหมครับที่หลวงพ่อได้ไปร่ำเรียนมาครับ
ก็มีมีก็วัดวัดช่องลม
หลวงหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะครับ
นั่นแหละ
ครับ
ศึกษานะก็ต้องไปเข้ากรรมฐานเหมือนกัน ด้วยอะไรถามอะไรต่ออะไรแก
ครับ
ทีนี้เข้ากรรมฐานก็นัดเวลา บ่ายหนึ่งโมงยี่สิบห้า ไปออกเอานู่นสี่โมงเย็น
ครับผม
พอบ่าย อ้าวสี่โมงเย็นเสร็จ เอ๊ะ วันนี้กลับมา เย็นไปพรุ่งนี้ยังไปวัดบางกะพร้อม กลางคืนไปวัดบางกะพร้อมอีก ความพร้อมต้องค้างที่นู่น กลับไม่ได้ต้องค้างค้าง นอนกับหลวงพ่อไง ต้องนอนที่นั่น
ถ้าก็วิ่งลอกศึกษาเลยอย่างนี้
ช่วงนั้นหลวงพ่อก็ศึกษาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยก็ศึกษาเข้าไปศึกษาท่านเราไม่รู้เรื่องก็ไม่ก็ต้อง พยายามไม่งั้น
ครับ
ต้องอดทนอย่างว่าแหละมึงไม่อดทนก็ไม่ได้
ครับ
เรื่องราวของหลวงพ่อเก๋วัดแม่น้ำจังหวัดสมุทรสงครามหลังจากที่ท่านได้ออกธุดงค์และเดินทางกลับมาเพื่อให้ทันการสวดปาติโมกข์เนื่องจากท่านเป็นพระองค์สวดปาติโมกข์นั้น ท่านได้พิจารณาเห็นว่าในสมัยนั้นสัตว์ป่าต่างๆมากมายแต่ในสมัยนี้กลับหาสัตว์เหล่านั้นยาก นี่ก็คือสิ่งเปลี่ยนไปตามยุคสมัยการกลับมาครั้งนี้ของหลวงพ่อเก๋ท่านได้มีโอกาสศึกษาวิชาต่างๆจากพระเกจิอาจารย์อีกหลายรูปด้วยกันเช่นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม ซึ่งท่านเก่งในเรื่องของการกรรมฐาน และอีกหลายวิชาด้วยกันหลวงพ่อเก๋ใช้เวลาหลายปีในการเรียนและฝึกฝนกับหลวงพ่อคง เพราะหลวงพ่อคงท่านเป็นพระที่อยู่เฉยไม่เป็น ในเวลาว่างท่านจะนั่งปั้นโน่นปั้นนี่หรือไม่ก็เขียนภาพระบายสีบางครั้งท่านก็นั่งเขียนภาพกับศพ เพื่อเป็นการพิจารณาสังขารที่ไม่เที่ยงส่วนอาจารย์อีกท่านหนึ่งก็คือหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมซึ่งก็เป็นพระอีกรูปหนึ่งซึ่งเก่งในเรื่องของการกรรมฐาน โดยในช่วงเช้าท่านมาเรียนอยู่ที่วัดช่องลมเข้ากรรมฐานในตอนบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นพอหลังจากนั้นท่านก็เดินทางไปที่วัดบางกระพร้อมไปเรียนต่อกับหลวงพ่อคงในเวลากลางคืนและค้างที่วัดบางกระพร้อมเป็นอย่างนี้อยู่หลายปีท่านต้องพยายามอดทนเพื่อให้ได้วิชาแต่ละวิชามาด้วยความยากลำบาก รวมทั้งท่านยังได้รับการแนะแนวมาจากหลวงพ่อแก้ววัดหัวนาอีกด้วย จะเห็นว่าพระอาจารย์ของหลวงพ่อเก๋วัดแม่น้ำนั้นดูเหมือนจะเป็นพระเกจิอาจารย์ระดับแนวหน้าในยุคนั้นทุกรูป เพราะหลวงพ่อเก๋ท่านมีความมานะพยายามบากบั่นในการที่จะมุ่งเข้าไปศึกษาวิชาอย่างจริงจังท่านเล่าให้ฟังว่าการเรียนในสมัยนั้นดูเหมือนจะแตกต่างจากการเรียนในสมัยนี้เป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนนั้นจะเป็นครูได้ก็ต้องเก่งมีความสามารถแต่การที่จะเป็นครูในสมัยนี้ก็คือคนที่เรียนครูมาเท่านั้น การเป็นพระในสมัยก่อนนั้นก็มีการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะบวชกี่วันก็ตามต้องสวดและปฏิบัติเหมือนกันหมด
ครับปู่พอจะบอกธรรมะประจำใจที่หลวงปู่ปฏิบัติมาได้ไหมครับ
อืม ไม่ทำอะไรมันเยอะแยะไปธรรมะ
ครับ
อืม แล้วก็ว่าที่ไหนดีก็ต้องเอาที่ดี
ครับ
ที่ท่านพระพุทธเจ้าบอกว่าที่ไม่ดีก็เว้นเสีย
ครับ
ละเสียที่ดีก็เอาเอามาไปหยิบยกเอามาปฏิบัติมาพูดมาสั่งสอนกัน
ครับ
แต่ก็บอกอย่างนั้นเราก็ต้องเอาแล้ว
ครับ
ภาษิตต่างๆเยอะแยะ
ครับ
มาบอกเล่ากัน
ครับ
บางองค์แกก็ดีเหมือนกันบางองค์ก็ไม่เอานี่ มามาต่อมานี่ ไม่เหมือนก่อนนี่
ครับ
ไม่เหมือนผิดกันเยอะแยะเลย
ครับ
ผิดเยอะเดี๋ยวผิดมากทีเดียว เห็นเห็นว่าบวชแต่ละองค์แต่ละองค์บวชบวชที่ไหนที่ไหน
ครับ
โอ้ไม่ค่อยจะได้อะไรเลย เข้ามาบวชอืม แต่ก่อนนี้เข้ามาบวชนี่
ครับ
อุปชาไม่ต้องสอน ไม่ต้องไปแนะนำอะไร แนะนำก็ว่าให้ถูกต้อง
ครับ
เรื่องขอศีลขออะไรทุกอย่างเข้ามอบตัวเข้าไป บรรพชาอุปสมบทก็ไม่ต้องบอกว่าถูกไปหมดว่าถูกว่าถูกต้อง จะลุกจะเดินจะนั่งอะไรเดี๋ยวถูกหมด นี่ไอ้พวกทีฆรัตสะอะไรมันก็ถูกหมด
ครับ
เดี๋ยวนี้แหม นะโมที่ตั้งไม่ถูก
ครับ
นี่ก็ก็เท่านี้มันก็หมดท่าแล้วเนี่ย
ครับ
ครับผม
ตรงเนี้ย ไกรสนาคมยังไม่รู้ว่าอะไร
ครับ
นี่มันก็แย่อยู่เนี่ย
ครับผม
เรียนว่าอย่างนี้โอ้ เราไอเราพูดเขาก็ไม่เคยตรงใจเรา
ครับผม
ไม่ทำตามใจเรามันก็ยังว่า เหมือนกับเด็กเดี๋ยวนี้ก็สอนยากเด็กๆเนี่ย
ครับ
โอ้เมื่อก่อนเนี่ยมัน เนี่ยมันมีสักสิบห้าคนสิบสี่คน มันก็อบรมเรียบร้อยหมดแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ เดี๋ยวนี้ไม่ได้เอาอย่างนั้นไม่ได้
ครับ
นี่ เวียนเย็นเข้า เวลาพระสวดมนต์ไหว้พระเสร็จ หนึ่งทุ่ม ต้องเริ่มสวดให้ให้เริ่มสวดมนต์
ครับ
ทุกวันทุกเย็น เอาแต่เดี๋ยวนี้ไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ ก็ไม่ค่อยอยู่วัดไม่ค่อยอยู่วัดแต่วัดบ้านนอกเราเนี่ยทำวัดเนี่ยไม่ค่อยมีเด็กอยู่ มันเข้าโรงเรียนแล้วก็ไปเข้าเข้า มันก็แล้วมันก็กลับบ้าน จะอบรมอย่างให้เด็กเก่านะมันไม่ได้หรอก
ครับ
เด็กก่อนนี้ เย็นก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระ แต่ท่องหนังสืออะไรต่ออะไรที่จะใช้ สวดมนต์อะไรเวลาบวชก็ต้องใช้สวดมนต์ผูกนั้นผูกนี้ ท่องไปถึงไอ้ธรรมจักรมหาสมัยสูตรอะไรต่ออะไรต้องท่อง เด็กได้ไปเยอะรุ่นนั้นเยอะแยะ หลายรุ่น ไอ้พวกนั้นพอบวชไม่ต้องไปท่องอะไรมาก ได้หมดอย่างในเดี๋ยวนี้หาไม่ได้ บวชชับต้องมาแกะกันทีละตัวสองตัวมาบอกกัน มันก็ไม่ไหวใช่ไหม
ครับ
ไม่ไหวอะ
หลวงพ่อเก๋ท่านเป็นพระที่เคร่งครัดปฏิบัติอย่างมากศิษยานุศิษย์ที่ต่างเดินทางมาเคารพสักการะท่านรู้กันเป็นอย่างดีในวัตรปฏิบัติที่ท่านมีมาแต่ไหนแต่ไรท่านมีเมตตาบารมีสูงไม่ว่าจะเป็นใครไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะ มาให้ท่านช่วยเหลือท่านก็จะช่วยเหลืออย่างไม่มีข้อแม้ไม่มีขีดจำกัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม แต่ท่านเป็นคนที่พูดไม่เก่ง ท่านจะไม่ค่อยพูดอะไรมากนัก เมื่อมีญาติโยมมาหามาให้ท่านช่วยท่านก็จะช่วยและจะไม่เรียกร้องอะไรบางครั้งก็เป็นเหตุให้วัดแม่น้ำนี้ไม่สามารถปฏิสังขรณ์ได้อย่างเต็มที่เนื่องจากหลวงพ่อท่านไม่ค่อยเรียกร้องให้ใครช่วยเหลือหรือทำบุญ
จากการบวชแล้วหลวงปู่มาอยู่ที่วัดนี้เลยหรืออยู่อยู่ที่อื่นมาก่อนครับ
มาอยู่มาอยู่ที่นี่
ครับ
หลวงพ่อเก่านี่ก็ให้มาอยู่ที่นี่
ครับ
ขอร้องให้มาช่วยหน่อย
ครับ ไม่ทราบ หลวงพ่อเก่านั่นท่านชื่ออะไรครับ
อยู่
หลวงพ่ออยู่นะครับ หลังจากหลวงปู่มาอยู่ที่นี่หลวงปู่ได้ศึกษาธรรมะกับท่านไหนครับ
โอ้ คือกล่าวแต่เรื่องอื่นๆเนี่ย
ครับ
ธรรมะมั่งสวดมนต์แล้วภาวนาอะไรก็ มีอะไร
ครับ การที่หลวงปู่เดินธุดงค์หลวงปู่เดินตั้งแต่ ประมาณพรรษาอะไรครับ
พรรษาที่หก
พรรษาที่หกนะครับ สมัยนั้นหลวงปู่ธุดงค์ไปที่ไหนครับ
ไปทางนี้ทางอุตรดิตถ์เนี่ยพิษณุโลกก็ไปเนี่ย
แล้วครับ ในช่วงนั้นหลวงปู่เดินกี่รูปครับ
สาม
ครับหลวงปู่พอจะเล่าประสบการณ์ได้ไหมครับในการธุดงค์ครับ
ไม่มีอะไรก็ไปก็ไปงั้นแล้วก็กลับ <laughs> ไปไปนั่งนั่งรถไปนี่ไม่เห็นเจออะไรเลยโอ้ มันหมดสมัยนั้นมันจะมองอะไรมันไปที่ไหนมันก็ต้องเจอ
ครับ
สมัยก่อนนี้พวกสัตว์ต่างๆดุร้ายไหมครับ
โอ้มันเยอะ พวกมันก็มันก็ไม่ทำไมเราเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรเขา
ครับ
ต่างคนต่างไป
ครับ
เขาก็หากินของเขาเราก็ไปเรื่องของเรามันก็ภาวนาว่าต่างคนต่างไป มันก็ไม่ไม่ทำไมเราเนี่ย
การที่หลวงปู่ธุดงค์ไปถึงอุตรดิตถ์นั่น การ บิณฑบาตนั่นลำบากไหมครับ
โอ้ก็ลำบากเหมือนกันแหละ ทีก็ บ้านไม่กี่บ้านบ้านสองบ้านสามบ้านเขาก็มาใส่บาตรแล้วก็ฉันคนเดียว ฉันเสร็จแล้วก็ไปจะกลับจะไปไหนก็ไปต่อไปก็ไป
ครับผม
แต่แต่สะดวกก็ไป
ครับ
ก็ดี นอนในดงในป่ามก็ดีก็ดี
ครับ
เรื่องราวของหลวงพ่อเก๋วัดแม่น้ำจังหวัดสมุทรสงครามหลังจากที่ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนตั้งแต่สมัยที่ท่านยังเป็นพระบวชใหม่จนกระทั่งท่านได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดแม่น้ำดังเช่นปัจจุบันนี้ท่านก็ยังคงคร่ำเคร่งกับการปฏิบัติและยังคงมีเมตตากรุณาในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อย่างไม่ขาดสังเกตจากบรรดาญาติโยมสาธุชนที่ต่างเดินทางมาสักการะและพึ่งใบบุญจากท่านทุกวันเป็นจำนวนมากรวมทั้งกิจนิมนต์ต่างๆที่มีคิวรอเป็นเดือนๆหลวงพ่อเก๋ท่านไม่เคยปริปากบนในกิจต่างๆเมื่อท่านได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดแม่น้ำนี้ท่านได้พยายามบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแม่น้ำตั้งแต่ท่านอยู่ในพรรษาที่สิบเอ็ดท่านก็ได้เห็นถึงการผุพังต่างๆที่มาเยือนวัดแต่ด้วยวัดแม่น้ำและชาวบ้านรอบข้างไม่ได้มีฐานะมากมายอะไรนักการปฏิสังขรณ์และการสร้างถาวรวัตถุจึงไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังเพราะปัจจัย